ตามศึกพระอันนี้ตำรวจผิดนะเรื่องนี้ตำรวจผิดทันทีนะผิดหน้าที่ผิดหน้าที่อย่างแรงเลยนะจะศึกพระเพราะว่าพระไปโกงเงินวัดเอออในศนึกระแต่ถ้าพระผิดศีลเนี่ยผิดเรื่องเมถุนเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับกฎหมายเลยนะมันจะต้องให้คณะสงฆ์สอบสวนแล้วหลักฐานที่มีต้องมีการสอบสวนของพระเข้านั้นนะ ในข้างพุทธการเนี่ยพระที่ถูกกันแกล้งพระที่ถูกกระทำที่เข้าเสพเมถุนมีพระในั้งพุทธการมีเยอะนะพระที่ท่านจำวัดอยู่โคนไม้เนี่ยเต็ไมไปหมดพระที่จำวัดอยู่โคนไม้เนี่ยแล้วก็ถูกหญิงเก็บของป่าหญิงที่เลี้ยงโคเก็บของป่าอะไรต่างๆเนี่ยมาพบพระที่ท่านจำวัดอยู่ที่โคนไม้เนี่ยแล้ว หลับแบบหลับไปเนี่ยยิงนั้นพอเห็นแล้วก็เข้าไปค่อมค้อมแล้วก็ทาให้สําเร็จสําเร็จกิจแล้วเนี่ยพระท่านมารู้สึกตัวก็กราบทูลพุทธเจ้าว่าข้าพงศ์ปาราชิกแล้วหนอพุทธเจ้าทรงตัดว่าพิสุเธอคิดอย่างไรถามถึงความรู้สึกนึกคิดถามถึงอารมณ์ว่าตอนนั้นน่ะที่ถูกทำเนี่ยเธอคิดอย่างไงเธอมีเธอมีความคิดอย่าง พิสุข้าพงศ์ไม่ได้ยินดีพิสุเธอไม่ต้องอบัติอันนี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกนะไม่ต้องอบัติทั้งที่ผู้หญิงค้่อมเสร็จเรียบร้อยนะเทวานมักเศษองค์ชาติเข้าถึงครบทุกอย่างแต่ว่าไม่ครบองในในตอนต้องอบัติในขณนะดเดียวกันมีพิสษุบางองค์ก็ถูกกระทําอย่างเนี้ยถูกหญิงในปา่า ที่เก็บของปลาอะไรแล้วพบแล้วก็ไปค่อมพอเสร็จแล้วรูดตัวก็การาบทูลพุทธเจ้าพุทธถามว่าเธอคิดยังไงก็คงม,มีความยินดีพระเจะ้าค่ะพิสุเธอต้องประรลัดชิกแล้วทั้งทั้งสภาพการเดียวกันเลยองหนึ่งไม่ต้องอบัตเลยอีกองหนึ่งต้องประรลัดชิกแล้วใครเป็นผู้วินิจฉัยไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ศาลต้องพร<พ>ะพแล้วเป็นพระที่ที่เป็นคณะที่ทรงคุณนะ พระวินัยทรที่ทรงวินัยช่วยกันวินิจฉัยดังนั้นการที่เอาเอาพระเนี่ยศึกที่เกิดจากเหตุการณ์ของผู้หญิงคนเดียวเนี่ยแบบนี้มันผิดนะแล้วเป็นความผิดอย่างร้ายแรงเป็นการทำลายรรมวินัย